สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นต้นถุงเงินถุงทองที่เราปลูกไว้ เราก็ปลูกไว้ประมาณ 4 เดือนกว่าได้แล้วค่ะ ต้นของเขากำลังอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ต้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็สูงยาวเลยค่ะ ต้นของเขาสูงเกือบถึงแสแลนที่เราขึงไว้เลยค่ะ ต้นก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เรามาดูที่หัวของเขาค่ะ หัวของเขาก็โผล่ดินขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าหัวของเขาเริ่มใหญ่หัวของเขาก็จะเริ่มโผล่ดินขึ้นมาให้เราเห็น เราจะเห็นว่า เขาเริ่มมีตาขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็จะมีไหลออกมาให้เราเห็นด้วยค่ะ เขาเริ่มมีตาเขาก็เริ่มที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมา ขุดเขาเพื่อ เอาเขาไปขยายพันธุ์กันค่ะ เราก็จะค่อยๆขุดอย่างระมัดระวังค่ะ เพื่อไม่ให้โดนไหลของเขาค่ะ เพราะว่าไหลของเขาจะอยู่ใต้ดินเยอะมากค่ะ ถ้าเราขุดโดนไหล ไหลของเขาก็จะหักได้ค่ะ เพราะไหลของเขาค่อนข้างจะเปราะเลยค่ะ แล้วเราก็งัดเขาขึ้นมาค่ะ เราก็จะเห็นไหลเขาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างก่อนค่ะ เพื่อให้เห็นชัดๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นว่า มีไหลเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดที่ใบเขาออกไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเขาไปชำ ใบของเขาก็เดี๋ยวก็จะเหี่ยวไป ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะเหี่ยวไปเอง เราก็เลยตัดเขาทิ้งไปค่ะ เพื่อให้ต้นของเขาเบาด้วยค่ะ แล้วเราก็เริ่มตัดไหลออกมาค่ะ เราจะตัดให้ติดโคนเลยค่ะ ไหลของเขาก็จะมีตาอยู่ตามข้อค่ะ ตาของเขาก็จะกลายเป็นต้นต่อไปเลยค่ะ ตาหนึ่งก็จะเป็นต้นหนึ่ง ถ้าเราเอาไปชำเราก็จะได้ต้น จำนวนต้นที่เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาตัดค่ะ เขาก็จะมีตาอยู่ตามข้อ เราก็ตัดทีละข้อทีละข้อค่ะ จะตัดไม่ให้โดนตาเขาเลยค่ะ เราก็จะใช้มีดค่อนข้างคมค่ะ หรือจะเป็นกรรไกรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้วค่ะ ส่วนไหลอ่อนๆเราก็จะแยกเขาไว้ไปชำอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะแช่เขาด้วย M100 ค่ะ เพื่อให้ เวลาออกรากรากเขาจะได้ออกดีๆค่ะ เราก็จะแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ หัวที่เราผ่าเราก็จะแช่ไปด้วยค่ะ และเราก็ได้มาแล้วค่ะ เราก็จะมาชำในดินที่ร่วนซุยค่ะ หรือจะเป็นขุยมะพร้าวก็ได้ค่ะ ดินที่เราผสมปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วเราก็วางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกดแน่นค่ะ ส่วนไหลอ่อนเราก็จะมาชำอีกที่หนึ่งค่ะ เราก็ชำไปเลยทั้งไหลโดยไม่ต้องตัดค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแตกรากแล้วก็จะแตกเป็นใบให้เราเห็นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำตาม เราก็จะรดน้ำเขาวันละครั้งก็พอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การชำไหลต้นถุงเงินถุงทองของเราเพื่อขยายพันธุ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ